จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีไฝดำบนมือ คลิปนี้ผมจะมาบอก ห้า ตำแหน่งไฝดำนะครับที่ผมเจอบ่อย และก็ค่อนข้างแม่นยำในการทำนายนะครับ ถ้าคุณมีรีบเช็คเลยนะครับ
ศาสตร์ลายมือนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไฝดำหรือจะเรียกว่าจุดดำหรือสมผุดก็ได้นะครับ ในทางศาสตร์ลายมือเชื่อว่าหากมีจุดดำอยู่บนมือนะครับ ไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามจะส่งผลเสียแทบทั้งสิ้นนะครับ และหากจุดดำเกิดขึ้นทับบนเส้นลายมือนะครับ จะส่งผลที่รุนแรงกว่าเกิดขึ้นลอยๆ แล้วในมือของคุณนะครับมีจุดดำอย่างที่ว่าหรือเปล่า หากมีฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดดำอยู่ตำแหน่งไหนส่งผลเสียยังไงนะครับตำแหน่งแรกนะครับ จุดดำเกิดขึ้นบนเนินร้อนรนนะครับ จะส่งผลในเรื่องของการเงิน และทำให้มีแต่เรื่องวุ่นวายใจเข้ามาในชีวิตคุณแทบจะตลอดนะครับ ชีวิตนั้นจะเจอแต่เรื่องทุกข์ร้อนใจ มีแต่ปัญหาหนักๆเข้ามานะครับตำแหน่งที่สอง จุดดำบนเนินสำคัญ จะส่งผลเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะครับ การนำไปสู่คดีความหรือการโดนหักหลังโดนโกงนะครับ ถ้าเป็นผู้บริหารนะครับ อาจจะไม่มีอำนาจในการสั่งการใคร ขาดคนนับถือนะครับ ขาดเสน่ห์ ตำแหน่งที่สามนะครับ เกิดขึ้นบนเนินอารมณ์ จะส่งผลทำให้ขาดสติลุ่มหลงได้ง่ายนะครับ มักทำให้ตัดสินใจผิดพลาดเสมอ หรืออาจจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์โดยตรง ไม่รับฟังความคิดเห็นของใครเท่าไหร่นะครับตำแหน่งที่สี่นะครับ จุดดำเกิดขึ้นบนเนินอ่อนโยน จะส่งผลเกี่ยวกับการทำมาค้าขายไร้คนอุดหนุนนะครับ ธุรกิจไปไม่สุดนะครับ ขาดคนอุปถัมภ์ ถ้าเป็นหญิงนะครับ จะเสียเปรียบหรือได้คนที่มีคู่อยู่แล้ว และถ้าจุดดำนั้นไปเกิดทับเส้นเดินทางนะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายกับการเดินทางของคุณก็ได้นะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับ เกิดขึ้นในเนินครอบครัวนะครับ จะส่งผลทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน หรือมีปัญหากับคนในครอบครัวเสมอ หรือคู่ครองไม่ค่อยเอาใจนะครับ บุตรหลานก็พึ่งพาไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องของจุดดำที่เป็นรหัสเวรกรรมที่คุณต้องพบเจอนะครับ ใครมีจุดดำบนมือเหมือนในคลิปบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และถ้าหากในมือของคุณนะครับมีจุดดำที่อยู่นอกเหนือจากนี้ และอยากรู้นะครับว่ามันส่งผลยังไง กดติดตามและดูเอ็ดคลิปนี้กับลายมือคุณมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ